ความสาว ความสวย ผู้หญิงทุกคน สักวันจะถูกพรากมันไป จริงหรอ
I wanted to be noticed. Just have another person look at me and think that I was funny or pretty.
ยินดีต้อนรับสู่ SHELL อาณาจักรความงามสุดล้ำยุคที่พร้อมเปลี่ยนเรื่องกังวลในความเป๊ะให้หมดไป ภายใต้การบริหารของ ซี อี โอ สาว ผู้ไขความลับ ความสวย สาว เยาว์วัยตลอดกาล รับบทบาทโดย Rom-Com Queen เคท ฮัดสัน ที่พลิกบทบาทพร้อมฟาดบัลลังก์ตัวแม่สุดปังแสนลึกลับ และบทพิสูจน์ครั้งใหม่ของนักแสดงเจ้าของรางวัล Golden Globe อลิซาเบธ มอส จาก The Handmaid's Tale ในบทบาทนักแสดงสาวขาลง ที่ได้รับโอกาสเข้าสู่โปรแกรม The Shell Treatment พร้อมถ่ายทอดมุมมองผ่านโปรดิวเซอร์มือทอง เจ้าของรางวัล BAFTA Best Film Award จากเรื่อง La La Land เฟร็ด เบอร์เกอร์ ผนึกกำลังความพีคด้วยภาพ visual อันมีเอกลักษณ์ ผ่านเลนส์ของดรู แดเนียล ผู้กำกับจากซีรีส์ติดชาร์ตทั่วโลก Euphoria และภาพยนตร์สายคุณภาพจากค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ Waves ทำให้ SHELL เป็นภาพยนตร์ที่ได้รับการกล่าวขวัญว่า จิกกัดมาตรฐานความงามได้แสบถึงทรวง ตีแผ่เรื่องราวน่าขนลุกของวงการบิวตี้ ที่จะทำให้คุณตั้งคำถามกับตัวเองหน้ากระจกไปอีกนาน จงระวังให้ดี เพราะความเป๊ะอาจเป็นกับดักที่พร้อมจะกลืนกินคุณทั้งตัว
Oh, give it a rest, Zoe.
But Sam, the optics.
SHELL สวยแต่เปลือก เปิดความเป๊ะแบบหมดเปลือกพร้อมกัน แปด มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์